สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีตุลกลับมาพบกันในช่อง ploy19 tarot นะคะ คลิปนี้เป็นความรักของคนที่มีปัญหามีประเด็นชาวราศีตุล ใครไม่มีปัญหาไม่มีประเด็นความรักดีอยู่แล้วข้ามคลิปนี้ไปเลยค่ะ ไม่เหมาะกับความรักความสัมพันธ์ของพวกคุณ เดี๋ยวไปเป็น mindset ที่ไม่ดี เดี๋ยวไปหวาดระแวงกันเนาะ เรื่องราวสลับกันได้ค่ะ ไม่ใช่ดวงส่วนตัว อย่าเอาไปตัดสินใดๆทั้งสิ้น ดูเป็นแค่แนวทาง ดูเป็นแค่ไกด์ไลน์เท่านั้นนะคะ ชาวราศีตุลผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 17 ตุลาถึง 15 พฤศจิกา ช่องนี้แบ่งวันที่ตามโหราศาสตร์ไทย คุณสะดวกดูแบบตะวันตก ลัคนาราศี ดาวจันทร์ดาวศุกร์สามารถดูได้หมดเลยนะคะ เลือกที่ตรงกับคุณ ไม่ใช่ดวงส่วนตัวของใครอย่างที่บอกค่ะ อยากดูดวงส่วนตัวแอดไลน์มาได้เลยค่ะ ครูรับดูดวงส่วนตัวนะคะแล้วก็รับสอนอ่านไพ่ด้วยค่ะ ใครที่อยากเรียนอ่านไพ่ ใครที่อยากดูดวงส่วนตัวแอดไลน์มาได้เลยนะคะ เรื่องราวตรงนี้นะคะก็เป็นแค่ดวงโดยรวมนะคะ ใครที่ไม่รู้ว่าตัวเองอยู่ราศีไหนธาตุไหน เข้าไปใต้คลิปนี้ค่ะ ครูแบ่งวันที่ให้แล้ว แล้วก็มีรายละเอียดการดูดวงอยู่ใต้คลิปนี้ด้วยนะคะ ค่าครูต่างๆเนาะ แอดไลน์มาสอบถามก็ได้ค่ะนะคะมาเริ่มกันเลยค่ะ ชาวราศีตุลอดีตที่ผ่านมาของพวกคุณเกิดอะไรขึ้นบ้าง ขอดูความสัมพันธ์ในอดีตหน่อยค่ะว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างคะสามดาบ โอ้โห ปัญหาเรื้อรังรับรู้มาว่าความสัมพันธ์นี้มันอาจไม่ใช่เราสองคนแล้ว พยายามจะหลุดออกจากสถานการณ์อย่างนี้ พยายามจะปลดปล่อยตัวเอง อาจจะเป็นรักสามเศร้า อาจจะเป็นปัญหาเรื้อรังที่พวกคุณไม่สามารถแก้ได้นะ รู้อยู่แก่ใจแต่ก็ทำอะไรไม่ได้ อึดอัดนะทั้งที่อยากจะ จัดการเรื่องนี้แต่ไม่ได้ สุดท้ายอาจจะพูดว่าเลิกกัน อาจจะต้องเคลียร์หรือจัดการจบพลังงานบางอย่างเพื่อเริ่มใหม่นะ ไพ่บอกว่าไพ่เดทเกิดขึ้นมีชาวราศีพิจิกเข้ามาเกี่ยวข้องนะอาจจะเป็น คนที่ทำงานนะหรือว่าจะเป็นคนที่ทำงานด้าน หมอแพทย์พยาบาลนะคะค้าขายอุปกรณ์ทางการแพทย์เกี่ยวกับชีวิตคนอื่นค่ะ พวกมูลนิธิก็ได้นะคะพลังงานนี้ก็คือมันเกิดขึ้นแล้วนะก็คือไพ่เดทกับไพ่ Judgment อาจจะสื่อสารไปเลยว่าอ่ะปลดปล่อยกันไปเหอะจบกันไปเหอะเลิกกันไปเหอะ แต่ว่าก็ยังคาราคาซังอยู่เพราะว่ามีไพ่เจ็ดดาบด้วย เรื่องของความสัมพันธ์ที่ทำลับหลัง มีการโกหก มีการซ่อนเร้นอยู่ตลอดเวลาไม่ถูกเปิดเผยความจริงเท่าไหร่จนสุดท้ายรู้สึกว่าโอ้โหทำดีมันไม่ได้ดีเลยนะรู้อยู่แก่ใจว่าทำเท่าไหร่ก็ไม่ได้มีผลให้มันดีพูดไปเท่าไหร่ก็ไม่ได้มีผลดีนะ มีชาวราศีเมถุนเข้ามาเกี่ยวข้องได้ด้วยนะคะ ทีนี้พลังงานบอกว่า มันเป็นทางเลือก คุณอาจเป็นแค่ทางเลือกที่เขาเข้ามาเลือกแล้วไม่ได้ให้ความชัดเจน หรือกลายเป็นว่ามีคนเข้ามาเป็นทางเลือกในความสัมพันธ์ของพวกคุณนะความสัมพันธ์นี้ค่อนข้างเหนื่อยหน่อยนะแล้วก็จริงๆคุณเป็นคนหนักแน่นนะคะเป็นคนหนักแน่นเป็นคนให้อะไรกับความรู้สึกตัวเองนะคะพอรักจริงนะคะนะรักจริงฝังใจเลยแล้วก็อาจจะเปย์หลายๆอย่างเปย์ความรู้สึกถึงแม้ว่าบางคนไม่ได้เปย์เงินแต่ว่าฉันเปย์ความรู้สึกฉันดูแลใส่ใจอะไรมากมายเลยนะก็คุณก็ยังเก็บเรื่องความสัมพันธ์นี้ไว้แต่ว่าทั้งที่บอกว่าอาจจะเป็นคนที่บอกเลิกกันไปแล้วเงียบหายกันไปพักหนึ่งแล้วแต่ว่าคุณยังจริงจังแล้วก็ยังมีความ เขาเรียกว่าถือสิ่งนี้ไว้ถือความรู้สึกไว้ยังไม่ได้แบบปล่อยมันวางไปไหนเลยยังเจ็บอยู่เลยนะคะบางคนถึงแม้ว่าจะบอกเลิกก็ยังวนเวียนไม่ได้เลิกกันจริงนะคะก็มาดูหน่อยค่ะนะคะ15ถึง31 ตุลาคุณจะเป็นยังไงบ้างคะชาวราศีตุลนะเป็นช่วง เดือนเกิดคุณด้วยนะคะ Happy Birthday กับชาวราศีตุลด้วยนะคะก็ช่วงเวลาเกิดของคุณเลยอ่ะดูซิว่าช่วงเวลานี้มันจะเกิดอะไรขึ้นกับคุณบ้าง15ถึง31 ตุลาค่ะนะโอ้โหควีนเหรียญมาอีกแล้วเมื่อกี้ก็เห็นอา Judgment ก็มาอีกแล้วนะคะไพ่ The Hierophant มีชาวราศีพฤษภมาเกี่ยวข้องคนที่ทำงานด้านขนบธรรมเนียมประเพณีไพ่พระนะฮะก็เกี่ยวกับทำงานที่วัดทำงานอะไรเกี่ยวกับศาสนาประเพณีต่างๆเนาะหรือจะเป็นครูบาอาจารย์เป็นคนที่ไปเรียนต่อต่างประเทศได้นะคนต่างชาติได้ด้วยนะฮะ แล้วก็ไพ่ The Magician โอ้ไพ่ Major มาเยอะเลยนะแล้วก็เป็น The Magician คนเกิดวันพุธนะหรือว่าชาวราศีกันนะฮะTemperance โอ้โหมายังไงเนี่ยนะคะ Major มาถึง4ใบเลยชาวราศีธนูนะคะชาวราศีธนูได้ด้วยนะคะตัวคุณนะค่อนข้างที่จะแบบ คราวนี้คุณจะเป็นเดือนนี้คุณจะเป็นคนที่เหมือนปรับสมดุลตัวเองถึงแม้คุณจะถือความรู้สึกไว้แต่คุณจะปรับตัวเองได้เพราะว่าอดีตที่ผ่านมาเหมือนคุณได้จัดการบางอย่างเลยเช่นคุณบอกเลิกเขาหรือว่าแล้วคุณก็จัดการชีวิตตัวเองได้ดีคือถึงแม้ว่าคุณจะเศร้าถึงแม้ว่าคุณจะเก็บกดนะแต่ว่าคุณก็เหมือนจัดการได้ดีนะคะก็คือแบบควบคุมสถานการณ์ฉันพูดว่าเลิกฉันก็เหมือนจะทำสิ่งนั้นแล้วจิตใต้สำนึกคุณเริ่มปลงค่ะเริ่มปล่อยวางเริ่มคิดเพราะว่าอะไรเพราะว่าความคิดคุณคือคุณจะต้องปลดปล่อยตัวเองจากสถานการณ์ที่มันเป็นอยู่อย่างนี้ถ้าเปลี่ยนครั้งนี้มันต้องเปลี่ยนดีค่ะเปลี่ยนแล้วมันต้องดีถ้าเขากลับมารอบนี้แต่คุณก็รู้อยู่แล้วว่ามันค่อนข้างยากแต่ว่าอย่างน้อยว่าถ้าวันนี้คุณทำชัดเจนมันต้องมีการเปลี่ยนแปลงอะไรสักอย่างนะฮะไพ่ Temperance คุณอาจจะเป็นคนบอกเลิกเขาถ้าเขาเป็นคนบอกเลิกคุณแต่คุณก็เป็นคนที่แบบ ฉันไม่เซแล้วเพราะว่ามันบ่อยแล้วอะไรเงี้ยก็คือฉันก็จะดูนิ่งๆนะ Temperance ฟื้นฟูความเป็นตัวเองฟื้นฟูปรับสภาพปรับจิตใจของตัวเองแล้วปรับได้ดีด้วยนะคะช่วงเดือนนี้คุณจะเหมือน balance อาจจะเป็นช่วงเดือนเกิดก็ได้เป็น อายุที่มันเต็ม เกิดก็ได้เนาะเป็นวันเกิดพอดีคุณก็เหมือนกับว่า มันมีดวงที่จะเปลี่ยนนะคะก็คือไพ่ของการเปลี่ยนแปลงมาหลายใบเลยนะไพ่ Judgment คุณก็จะปล่อยตัวเองออกจากสถานการณ์อย่างนี้ถึงแม้ว่าคุณยังรู้สึกว่าเขายังมีคุณเขายังมีค่ากับคุณเขายังมีอะไรแต่ว่าแค่คุณรู้สึกว่าคุณไม่มีค่ากับเขาฉะนั้นคุณก็อยากจะเป็นในตัวของตัวเองนะก็คือพยายามปรับทางที่ยังรักนี่แหละนะไพ่พระก็คือการปลงการวางเฉยคุณอาจเกี่ยวข้องกับคนที่อายุเยอะกว่าคุณเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ได้ด้วยนะคะหรือว่ามันมีอายุที่แตกต่างกันเนี่ยอดีตที่ผ่านมาอย่างที่บอกค่ะจัดการอารมณ์จัดการกับการกระทำของตัวเองได้ดีมันมาส่งผลถึงวันนี้ว่าอ๋อ ที่คุณนิ่งได้วันนี้เพราะว่าก่อนหน้านี้คือเหมือนคุณจัดการหรือว่าควบคุมเขาเรียกว่าอะไรจัดการกับอารมณ์จัดการกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นได้ดีนะไพ่ค่อนข้างดีนะเดือนนี้ก็ถือว่าถ้ามองเป็นการเงินอาจจะมีโชคด้วยนะชาวราศีตุลนะถึงวันเกิดแล้วเนาะอายุเท่าไหร่ลองซื้ออายุกันดูได้นะเสี่ยงลอตเตอรี่นะคะไม่ได้บอกให้แบบไปยุ่งกับการพนันเนาะแต่ก็เสี่ยงไว้ค่ะเพราะว่าไพ่ค่อนข้างสวยเลยนะคะ นะถ้าเป็นความรู้สึกก็แบบ อดทนเก็บกดเก็บความรู้สึกนะควบคุมอารมณ์อยู่นะมาดูคู่กรณีบ้างเป็นยังไงบ้าง สองเหรียญนะคิงถือถ้วยคนนี้รักซ้อนจริงๆหรือเปล่านะก็คือเอาคุณไปเป็นทางเลือกแล้วเขาก็ถือสองมืออารมณ์แบบไม่ปล่อยอะไรไปนะจะวนเวียนถ้าถึงกับคุณก็อาจจะยังวนเวียนอยู่ถึงแม้ว่าคุณจะบอกว่าให้เปลี่ยนให้เลิกให้จบอะไรเงี้ยก็ยังค่ะก็จะวนเวียนอยู่อย่างนี้นะคะอยู่อย่างนี้เลยแล้วก็ในความคิดเขาคือคิงถ้วยเป็นการที่เขาจะถือไว้อย่างนี้ค่ะไม่วาง The World จิตใต้สำนึกต้องการ The World เป็นชาวต่างชาติได้ต้องการการเคลียร์พลังงานแล้วเพื่อจะเริ่มใหม่นะคะจะเริ่มใหม่จัดการใหม่ยังไม่ได้อยากปล่อยอะไรออกจากมือไปช่วงนี้อาจจะสภาพคล่องทางการเงินเขาก็อาจจะมีด้วยนะก็คือประคับประคองหมุนมาจ่ายไปแต่ถ้าเป็นเรื่องของความรักเลยก็ดูลักษณะของ ต้องถือต้องประคองให้ได้คิงถือ ถ้วยถ้านะเหมือนคนที่จะมีครอบครัวด้วยถ้าคุณเป็นครอบครัวเขาก็โอเคแต่ว่าถ้าไม่มีครอบครัวเขาก็ ถ้าคุณไม่ใช่ครอบครัวเขาก็มีครอบครัวของเขาอยู่หรือเปล่าเนี่ยในอดีตที่ผ่านมาคุณจัดการสถานการณ์ได้ดีแต่เขาเนี่ยเขาบอกว่าเขามีเรื่องร้อนใจในอดีตเกิดคำพูดหรืออารมณ์หรือการใช้ ปัญหามันเกิดขึ้นด้วยอารมณ์ความร้อนความข่าวที่ไม่สบายใจการรับฟังเรื่องที่ไม่สบายใจหรือว่าเหมือนใช้คำพูดรุนแรงใส่กันได้นะแต่ว่าช่วงนี้เขาก็มีความนิ่งมากขึ้นนะคะนิ่งมากขึ้นโอ้โหเป็นคิงเหรียญเลยนะคะคุณเป็นควีนเหรียญเขาเป็นคิงเหรียญนะคะฉะนั้น ไพ่บอกว่าต่างคนก็ต่างนิ่งแต่เขาก็ยังไม่ได้บอกว่าจะปล่อยใครไปนะคะพลังงานของเขาในครึ่งเดือนหลังนี้เขาจะนิ่งแล้วก็ใจเย็นมากขึ้นค่ะพวกคุณไม่มีแนวโน้มของการที่แบบจะมีปัญหากันเลยนะเพราะว่าต่างคนต่างจะอยู่ในพื้นที่ของตัวเองต่างจะนิ่งถือความรู้สึกค่ะแต่เลือกที่จะไม่ทำอะไรถ้าคนที่จะทำน่าจะเป็นเขานะน่าจะเป็นเขามากกว่าแต่ว่าเพราะว่าพลังงานของคุณคือปงจิตใต้สำนึกคือปงคือตัดคืออยู่เฉยๆส่วนเขา The World ค่ะมีการที่จะเคลียร์พลังงานเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะเขาจะมีการขยับทำอะไรแต่มันใช่คุณหรือเปล่าล่ะมาดูซิว่าในความคิดที่มันเกิดขึ้นในเรื่องราวที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะเขา รู้สึกยังไงกับคุณนะ ใช่คุณหรือเปล่าที่เขาบอกว่าเขาอยากจะเคลียร์อะไรเงี้ยขอดูหน่อยค่ะ ขอดูหน่อยว่า คนที่ชาวราศีตุลกำลังคิดถึงอยู่ตอนนี้ค่ะ คนคนนี้นะเวลานี้นะขณะนี้นะคะรู้สึกนึกคิดยังไงกับชาวราศีตุลคะ Justice นะเขาคิดถึงคุณนะชาวราศีตุล Justice ก็คือไพ่ของชาวราศีตุลคนที่ทำงานเกี่ยวกับคดีความกฎหมายนะตุลาการนะขอเพิ่มนะ6ดาบแล้วก็1ไม้นะใช่คุณจริงๆนะเขาเหมือนมีพลังงานคิดที่จะเคลียร์เราเริ่มต้นใหม่นะเพราะว่า Justice ก็เหมือนว่าเขารู้ว่าคุณกำลังเรียกร้องความยุติธรรมต้องการความชัดเจนแต่ความคิดเขานะก็คือรู้สึกกับคุณว่าอะถ้าคุณอยากได้ความชัดเจนเขาก็จะกลับไปในชีวิตคุณแต่ถ้าถามว่าจะจัดการเรื่องนี้ได้ไหมดาบที่มันไปกัน6ดาบอะค่ะเรือที่มันไปกัน6ดาบเขาไม่ได้คิดจะทิ้งใครไปนะแต่เขาจะมีคำพูดหรือคำพูดหรือการมาตกลงสัญญาอะไรกับคุณสักอย่างค่ะแต่ให้รู้ไว้เลยนะว่าจะให้ตัดใครไปสักคนเขาก็ยังตัดไม่ได้ค่ะเพราะว่าเขาเป็นคิงเหรียญ2เหรียญแล้วก็คิงถ้วยด้วยก็คือถือไว้อย่างเงี้ยไม่ปล่อยใครไปเลยนะคะฉะนั้นมีเกณฑ์การที่เขาจะมาพูดหรือมาสัญญาในรอบนี้เหมือนขอโอกาสเพื่อเริ่มใหม่แต่ถ้าถามว่า เขานะคะ เพราะเขาเห็นคุณทำชัดเจนนะคะคือคุณต้องการชัดเจนแล้วคุณ ดึงตัวออกไปอยู่ในโซนของคุณและชัดเจนเขาก็จะมาสัญญาค่ะแต่ถ้าถามว่าสัญญาแล้วทำได้ไหม6ดาบเขายังไม่ได้มีโปรแกรมหรือมีความคิดว่าจะทิ้งใครลงไปจากเรือค่ะเรือที่เขาพายไปเนี่ยก็คือไปกันแบบนี้แหละไปกัน3คนนี้แหละนะคะเนาะแต่ว่าก็มีโอกาสนะเพราะจิตใต้สำนึกเขาต้องการการเคลียร์ค่ะจัดการเรื่องนี้นะคะไม่ได้อยากปล่อยคุณไปนะอะไรเงี้ย มาดูกันค่ะได้ยินเสียงน้องหมาไหมคะกำลังทะเลาะกันนะคะก็ถ้ามีเสียงแทรกก็ขออภัยเนาะ อ่ะนะคะขอดูหน่อยค่ะ ขอดูว่าถ้าเขานะคะบอกคุณได้หนึ่งประโยคหรือพูดกับคุณได้หนึ่งประโยคนะเห็นไหมเขาจะมาขอโอกาสจากคุณแล้วถ้าเขาจะพูดกับคุณเขาจะพูดว่าอะไรคะชาวราศีตุลสองถ้วยนะ ขอโอกาสหน่อยนะขอความรักก็รู้ว่าคุณยังรักเขาอยู่นะเขารู้ แล้วก็ Wheel of Fortune ในชีวิตเขาก็ยังตัดคุณไปไม่ได้คุณเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตเขาเหอะ กลับมาเหอะเพราะว่าคุณเข้ามาแล้วนะคะจะให้นะขอเริ่มใหม่ค่ะเด็กถือไม้นะ Wheel of Fortune วงล้อแห่งโชคชะตาสองถ้วยก็คือความรักแต่ก็รู้อยู่แล้วว่าสองถ้วยมันเป็นความรักจริงๆแต่มันอาจจะเป็นความรักที่ยังไม่เท่ากันเท่าไหร่นะยังไม่เท่ากันเท่าไหร่นะก็คือมีคนที่แบบ ต้องการที่จะรักต้องการที่จะแบบ ได้ความรักอะแต่ว่าลืมคิดไปหรือเปล่าว่า เขาเป็นฝ่ายรับอย่างเดียวนะคะฉะนั้นเขาบอกว่าเขายังรู้ว่าคุณรักเขาอยู่นะแล้วเขาก็ยังอยากมีคุณอยู่นะคะ Wheel of Fortune ในชีวิตในความเป็นไปในชีวิตนะยังอยากมีคุณให้อยู่ในชีวิตเขาขอโอกาสที่จะเริ่มใหม่ค่ะนะมาดูหน่อยค่ะแนวโน้มความรักความสัมพันธ์นะประจำวันที่15ถึง31ตุลานะคะจะเป็นยังไงบ้าง มีการ take action หรือการขยับทำอะไรไหมครึ่งเดือนหลังนี้นะคะชาวราศีตุลขอดูหน่อยค่ะเด็กถือดาบเนี่ยตัวคุณเป็นเด็กถือดาบ ระหว่างพวกคุณเนี่ยโอ้เขาเป็นเด็กถือเหรียญระหว่างพวกคุณเป็นเก้าถ้วยจะมีคำพูดกันค่ะเนี่ยคุณอาจจะสื่อสารหรือว่าได้พูดอะไรออกไปพูดแบบเหมือนคุณลดระดับความสัมพันธ์ลงคุณลด ความสำคัญของเขาลงค่ะจากแบบเป็น10ถ้วยเป็นครอบครัวหรือให้ความจริงจังมาคุณจะลดเขาลงแล้วก็คุณจะมีความอิสระให้กับตัวเองเขาเองก็ถือคุณนะเหมือนพิจารณาว่าความสัมพันธ์นี้จะเอายังไงต่อไปนะเอายังไงต่อไปแล้วก็ ทั้งเด็กถือเหรียญเขาเป็นเด็กถือเหรียญคุณเป็นเด็กถือดาบสถานะมันลดลงไปอาจจะเป็นการ เริ่มต้นใหม่นะก็คือเริ่มต้นใหม่ด้วยการที่แบบอยู่ห่างๆกันนะไม่ได้แบบอยู่ดีนะแต่มันจะมีคำพูดค่ะคิดว่าเป็นคำพูดจากทางคุณนะเพื่อคุณเหมือนกับ ไพ่เดอะสตาร์แล้วก็เก้าถ้วยคือเหมือนคุณจะพูดในทางที่คุณจะเปลี่ยนคุณจะฟื้นฟูถ้ามันต้องเป็นอย่างนี้อะไรเงี้ยค่ะก็คือ มันต้องมีการเปลี่ยนแปลงฉะนั้นตัวคุณฝังไว้ในใจและโปรแกรมตัวเองไว้แล้วว่าคุณจะปรับแล้วก็ฟื้นฟูตัวเองความเป็นตัวเองความรักตัวเองกลับมาคุณจะสื่อสารออกไปในรูปแบบนี้ทำให้เขาเห็นอาจจะทำแบบแนวออนไลน์ก็ได้นะก็คือโซเชียลลงไปว่าคุณให้เขาเห็นว่า นะว่าชีวิตคุณต้องการเปลี่ยนแปลงช่วงเนี้ยช่วงเดือนนี้นะฮะเขาอาจจะวนเวียนในชีวิตคุณแต่ว่าทำอะไรไม่ได้ชัดเจนนะคะเจ็ดถ้วยก็คือเหมือนทำอะไรก็ไม่ได้เข้าแบบเข้าตาหรือว่าทำให้คุณเห็นได้ชัดเจนเพราะมันเป็นเจ็ดถ้วยทำอะไรก็ไม่ออกมาดีไม่ออกมาเด่นไม่ชัดเจนเลยนะถ้วยเจ็ดถ้วยก็คือการฟุ้งการทำอะไรที่ไม่เป็นรูปธรรมนะคะตั้งแต่ว่าก็พยายามจะเข้ามานะมีการติดต่อกันค่ะแต่ว่าติดต่อกันที่ในมีช่องว่างช่องว่างคือแบบ ถูกลดระดับลงนะก็อาจจะคุณอาจจะเหมือนกำลัง reset ตัวเองว่าจะต้องเริ่มใหม่แต่เริ่มใหม่ในรูปแบบที่ฉันจะไม่เป็นแบบนี้อีกแล้วนะคะนั่นแหละนะคะก็จะเป็นช่วงนั้นนะคะขอดูหน่อยค่ะว่า ไพ่อยากบอกอะไรกับคุณนะคะแนะนำอะไรกับคุณคะขอดูหน่อยค่ะ ขอดูหน่อยค่ะ ใบที่63ค่ะ ความสำเร็จและชื่อเสียงต้องพยายามรักษาไว้ให้นานนะนั่นแหละอย่างที่บอกค่ะที่คุณกำลังทำอยู่มันก็เป็นผลดีกับคุณทั้งนั้นฉะนั้นก็พยายามทำให้มันดีที่สุดแล้วก็รักษาความเป็นตัวเองตอนนี้ไว้นะคะก็คือถ้าคุณรู้สึกว่าคุณมี แสงประกายที่มองเห็นว่าถ้าไม่ได้อยู่ในความสัมพันธ์นี้ต่อคุณก็มีชีวิตที่ดีขึ้นหรือถ้าจะอยู่ในความสัมพันธ์นี้ต่อคุณก็มีหนทางที่ทำให้ทุกอย่างมันดูดีขึ้นอะไรเงี้ยก็คืออันนี้แหละก็คือแสงวิ้งของคุณที่นำทางคุณฉะนั้นช่วงเวลาเนี้ยเหมือนถ้าคุณกำลังคิดเปลี่ยนแปลงอ่ะมันคิดถูกแล้วค่ะแล้วก็พยายามรักษามันไว้แล้วก็เดินตามแนวทางความคิดของคุณให้ดีให้ชัดเจนต่อไปนะคะก็คือนั่นแหละความสำเร็จชื่อเสียงเนี่ยก็คือรักษามันไว้นะ อันนี้ก็คือสิ่งที่คุณ ต้องทำต่อไปนะก็เป็นเรื่องที่ดีแล้วค่ะขอดูไพ่สรุปไพ่แนะนำอีกค่ะ10เหรียญค่ะคิงถือไม้ มาในรูปแบบเดียวกันเลยเห็นไหม10เหรียญก็คือการที่เติมเต็มคุณหรือว่าคุณเข้มแข็งเนี่ยมันจะคุณเข้มแข็งเป็นคิงถือไม้นะ โฟกัสที่ตัวเองเบื้องหลังคือการรักตัวเองการทานของที่มีประโยชน์การทำดูแลตัวเองให้ดีนะคะเบื้องหน้าคุณก็จะได้การเติมเต็มมาในรูปแบบที่คุณควรได้จักรวาลจะส่งมาให้คุณนะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวคุณหรือการกระทำของคุณมันจะส่งผลกลับมาให้คุณได้มีความสุขได้รับสิ่งนั้นนะคะฉะนั้นวันนี้เขาบอกว่ากลับมารักตัวเองถูกต้องแล้วกลับมาเป็นตัวเองแข็งแกร่งไม่ อ่อนไม่ยอมแบบเดิมอีกแล้วไม่ไปร้องไห้ฟูมฟายทรมานกับความสัมพันธ์นั้นอีกแล้วแล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะส่ง จักรวาลจะส่งการเติมเต็มส่งความสมบูรณ์แบบ ในการใช้ชีวิตของคุณมาให้คุณนะคะฉะนั้นชาวราศีตุลหลังจากนี้ไปถ้าสิ่งที่คุณตั้งใจในตอนนี้นะคะก็ทำมันนะคะทำมันด้วยแล้วก็มีโอกาสประสบความสำเร็จกลับมารักตัวเองนะกลับมาดูแลตัวเองทานของที่มีประโยชน์ทำอะไรให้กับตัวเองเอาความรักที่ไปให้เขาดึงกลับมารักตัวเองคุณดูแลเขาได้ดีขนาดไหนฉะนั้นคุณก็กลับมาดูแลตัวเองให้ดีกว่านั้นด้วยนะคะชาวราศีตุลนะคะก็อยากดูดวงส่วนตัวแอดไลน์มาเนาะครูรับดูดวงแล้วก็รับสอนอ่านไพ่ด้วยค่ะนะคะขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะสวัสดีค่ะ